สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ยังคงมีการพูดกันถึงเรื่องผู้หญิงสองคนที่ราชบุรีนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าแลมโบ้ซัดสสก้าวไกล หุบปากได้แล้วคนเขารู้กันทั่วป้าสามนิ้วป่วนนายกเป็นติ่งธนาธร เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มที่เสกสกลอัฏฐาวงศ์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับ เสกสกลเนี่ยพูดถึง ณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์และก็รังสิมันต์โรมซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล ที่ออกอาการหนักกว่าเพื่อนนะครับหลังจากที่ ตัวของเสกสกลเนี่ยได้ออกมาปูดเรื่องของนางวันธนาโอทองหรือว่าป้านาบ้านโป่ง โดยปูดว่าป้านาเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า เสกสกลบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าคนของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ควรจะต้องยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นสักทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีภาพปรากฏให้คนเห็นว่าป้านาเนี่ยเคยไปถ่ายรูปชูสามนิ้วร่วมกับนายธนาธร แล้วยังเคยเป็นผู้สมัครสสจากฝั่งพรรคร่วมฝ่ายค้านอีกด้วยนะครับ เหตุใดล่ะครับพอความจริงปรากฏเนี่ยคนในพรรคก้าวไกลหรือว่าลูกสมุนของนายธนาธรเนี่ยถึงได้รับไม่ได้เพราะอะไร ส่วนที่มองว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุเนี่ยนะครับผมขอย้ำ ย้ำว่าถ้าหากทั้งสองป้าหรือว่าป้าทั้งสองคนที่มาวันนั้นเนี่ย ถ้ามาอย่างสงบสงบเหมือนคนที่มีความเดือดร้อนจริงๆเนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่กลับเป็นการมาเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองมาป่วนแล้วก็มีพฤติกรรมด่าทอหยาบคายซึ่งในฐานะตำรวจที่ต้องรักษาความปลอดภัยให้กับผู้นำประเทศอยู่แล้วเนี่ย เขาก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของเขาหรือว่าคนของพรรคก้าวไกลเนี่ยมองว่าการกระทำของป้าทำถูกต้องแล้วหรือครับ เป็นเรื่องที่ดีแล้วหรือครับมองอย่างนั้นเลยครับ แล้วก็ก่อนที่จะบอกว่าผมแก้ตัวให้กับการกระทำอันป่าเถื่อนเนี่ยนะครับ ผมว่าควรจะย้อนมองดูด้วยนะครับว่าคนที่มาต่อต้านนายกรัฐมนตรีในวันนั้นเนี่ยมาแบบสงบหรือเปล่า หรือว่ามาแบบป่าเถื่อนหรือไม่มีการเตรียมการวางแผนมาก่อนไหม มีนักการเมืองคนไหนหรือว่ามีใครคอยสั่งการอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า เพราะว่ามีพฤติกรรมที่ด่าทอแล้วก็หยาบคายก้าวร้าวตั้งใจจะมาป่วนนะครับตั้งใจจะมาสร้างสถานการณ์พอผมพูดออกมาแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคนของก้าวไกลก็ออกมาปกป้องการกระทำอันป่าเถื่อนเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยคนของพรรคก้าวไกลควรจะยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าต่อให้ปัดเรื่องนี้ออกพ้นตัวยังไงก็แล้วแต่ประชาชนเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าอะไรเป็นอะไรพอเถอะครับ พวกคนใกล้ชิดสมุนลิ้วล้อนายธนาธรทั้งหลายเนี่ย อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วนะครับประชาชนและสังคมส่วนใหญ่เขาเห็นไส้เห็นพุงหมดแล้วอย่า ให้ต้องถูกประชาชนประณามไปมากกว่านี้เลยนะครับ ช่วยไปบอกแนวร่วมสามนิ้วสามกีบทั้งหลายให้หยุดการกระทำแบบนี้สักทีนะครับก่อนที่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะออกมากดดันแล้วก็ประณามหนักมากกว่านี้นะครับ แล้วอาจจะส่งผลไปถึงการเลือกตั้งของพรรคก้าวไกลด้วยขอร้องนะครับ ต่างฝ่ายต่างทำงานเพื่อประชาชนนะครับอย่าไปเล่นเกมวางแผนทำลายกันทางการเมืองเลยนะครับไร้ประโยชน์สิ้นดีทำลายบรรยากาศความสงบสุขของบ้านเมืองไปเปล่าๆนะครับขอร้องเถอะครับ